สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาลง Windows 7 กันค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะเราก็เปิด
นี่นั่งกันหลายคนนี่
ยิบยิบเสียบปลั๊กอันนี้ เดี๋ยวมันยิบเสียบปลั๊กเสร็จเปิดเครื่องเดี๋ยว
เดี๋ยวข้างไหนอ่ะ
ปลั๊กนั้นได้ที่ผม
เฮ้ย ไม่ได้กด delete หรอเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหรอ
กด F1 ดิ โอเค แล้วก็
แล้วก็
เลือก Advanced BIOS
แล้วก็
Enter
Enter
แล้วก็เลือก Boot Sequence
Boot
อันสุดท้ายเลย แล้วก็ Enter แล้วทีนี้ก็จะเปลี่ยน ตอนนี้เราจะ boot จาก CD ไปเป็น อันแรกนั้นเปลี่ยนเป็น CD หรือเปล่า
ใช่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 ไหนวะ อันที่สอง แล้วก็
ไม่ไม่อันแรกอะเป็น CD หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวทำนายแป๊บนึงโอเค อันแรกเป็น เอาเลย อันนี้อันแรก Enter Enter แล้วก็เลือก CD เลือก CD เลย โอเค แล้วก็ F10 F10
F10
อ้าวไม่ทันแล้ว
โอเคเลย
อันเนี้ยสมมติว่าบูตจาก DVD นะ นี่จะไปตั้ง BIOS ให้มันบูตจาก DVD ก่อนอันนี้มันก็ตั้ง
แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เอิมอันนี้เอิม Enter ก็ได้ ไม่ทันแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร
Restart อะไรอ่ะ
เอิม มันขึ้นแบบนี้ไหม
ก็รอใช่ไหม
ก็รอค่ะ
ถ้าเกิดว่า delete ก็ delete เลย 100% กับ อันเนี้ย
ไม่ได้
อันเนี้ยคืออันนี้คือ
A
Start Windows
แล้วก็ กดเลือกภาษาตามที่นั้นเลยแล้วก็กด next ไปเลย
ไหน
ว่าเราเลือกภาษาแล้วโอเค แล้วก็ install now now ถูกแล้ว เออแต่ว่าเราแค่ไม่ได้เราอัน format ไปแล้วก่อนหน้านี้ไงมันก็เลยไม่ขึ้นให้เรา แต่ว่าเนี้ยเรา accept
เอาแกนี่ยังไม่ลงเดี๋ยว
<laughs> อัปเกรดเอ้ย อันด้านล่าง อันนี้ง่ายนายกดไงต่อวะ
กดดาวใช่
นี่
เนี่ย
ได้ option นี้
แล้วเส้นแล้ว
ฮะ
แล้วทำไมต่อวะ
นั่นแหละ format ก็คือกด format แล้วก็ delete
แล้วก็ delete เหรอ
ดีดีอ่ะแล้วหรอ
กด delete เหรอ
นะ delete
มันรออีกไหมฮะ อ๋อนี่มันไม่ใช่เหรอ
ไม่ next ไปเลย หรือเปล่า เฮ้ย next ไม่ได้ นะแล้วทำไงต่ออ่ะ
ฮะ แค่นั้นเลยแล้วก็นั้นอันนั้นยังเหลือว่างอีกกด new เลยสร้างใหม่เพื่อที่สร้าง
อันไหนวะ
partition ใหม่อันนั้นแหละ
กดนี่เหรอ
อัน local เออแล้วก็กด new อันเพื่อที่สร้าง
นี่เหรอ
partition ใหม่แล้วก็ apply เลย apply เลย นี่ก็ได้ partition หมดแล้ว คือขนาดจาก
นี่ไงแล้วก็รอมัน
ขนาดทั้งหมดเลยเดี๋ยวเนี่ยเราจะบอก
ตอนนี้ก็ต้องรอให้ครบ100%
อ่า
ไม่เป็นไร
นี่ก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเนี่ย
แต่ละคน
อยู่ไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย
ก็
ไม่ต้องพักก็ได้ เนี่ยมันกำลัง
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราก็มีที่100%แล้ว แล้วมันก็ขึ้นในนั้นต่อใช่ไหม
ไม่มีวิดีโอสักนิดเลย
เออ
มีแค่อันแรกอันเดียว
อันแรกไงที่รอ100%แล้วก็ต่อไปเลยเออต่อเลย
อ๋อข้ามไปเลย
เอ้ยก็อันที่สองที่เราถ่ายอันที่สองมันไม่มีเลย
ไม่เป็นไรหลัก
ไม่เป็นไรหรอก
สูตรรวบรัด ทำแบบรวบรัด
นี่ไงกำลังพี่แพ้อยู่เขาจะอยู่เย่เย่
นี่
ได้ลบ ได้ นายลบอันนี้ยังไงอะ ลบอันนี้ เดี๋ยวผมเอา
แอบต้องแผนที่กลับไป
อ้าวแล้วแผ่น partition ทำไมอยู่ที่
ไปบ้านที่บ้านพังแล้ว
เย่แล้วเราก็ใส่ชื่อเลยพิมพ์ชื่อเลย ชื่ออะไรดีชื่ออะไรก็ได้
เอาไปเลย
โอเคดีๆดวงไม่ค่อยดีแต่ว่า
ดีดีดี ดูไม่ค่อยดีแก้เกม
เน็กเลยนะ แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ อันนี้ก็ไม่ต้อง อันนี้เราก็เลือกอันนี้ อันนี้ก็ค่อยไปตั้งเวลาเอาเอง เอิมอันนี้รู้สึกว่า
กดตรงกลาง
จริงเหรอโอเค เย่
เปลี่ยนได้ยัง
เย่
ได้แล้ว
เวลคัมแล้ว
เวลคัมนะ
พี่แพ้ไป
ได้ยินเสียงท้องเราร้อง
<laughs> เฮ้ยท้องเราไม่ร้อง
รู้สึกว่ามันดัง
เย้ ถ่ายสามคนให้
หน้าตาแต่ละคนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เย้เสร็จแล้วเดี๋ยวหนึ่งขอไทยก่อน
ขอโทษนะ
บ๊ายบายเลย
บ๊ายบายเสร็จแล้ว
<laughs>